พระอาจารย์ครับ วันนี้ตอนที่ผมเดินมาที่วัดอ่ะ ผมเห็นนักมวยอ่ะเขาเอาไก่มาชนกัน ไก่น่าจะเจ็บนะครับ แล้วเวลาเขาขึ้นชกอ่ะเขาก็น่าจะเจ็บกันนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากรรมตามสนองหรือเปล่าครับ
ถือว่ารวมเข้าในหลักกรรมได้นะลูกนะ ตัวอย่างแบบนี้มีเยอะเลย แม้แต่ในนิทานนะลูกนะ ก็มีนิทานในลักษณะกรรมสนองกรรม พระอาจารย์เล่าให้ฟังนะ
ครับ
มีกระต่ายน้อยอยู่ตัวหนึ่งมันติดเกาะอยู่เป็นเวลานานทีเดียว วันหนึ่งเจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ก็วิ่งรอบเกาะไป ไปเจอจระเข้ตัวหนึ่ง กระต่ายน้อยมันก็ไปคุยกับจระเข้ว่า นี่พี่จระเข้ถามจริงๆเหอะ พวกพี่เนี่ยมีกันอยู่กี่ตัวเชียว ในทะเลเนี่ย จระเข้มันก็ขี้คุยใช่ไหมมันบอกว่าโอ้โห เพื่อนฉันที่อยู่ในทะเลเนี่ยนับไม่ถ้วนหรอกกระต่ายก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวฉันจะช่วยนับให้ช่วยบอกเพื่อนของคุณน่ะให้ลอยมาติดกันทุกตัวเลยนะพอจระเข้ทั้งหลายลอยมาติดกันทุกตัวยาวไปจนถึงแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมกระต่ายก็โดดลงหัวจระเข้ทีละตัวแล้วก็นับ1 2 3พอไปถึงจระเข้ตัวสุดท้ายใช่ไหมมันก็กระโดดขึ้นไปบนฝั่ง แล้วก็หัวเราะเยาะจระเข้ทั้งหลายว่าจระเข้หน้าโง่ฉันแค่อยากยืมหัวพวกแกเหยียบมาขึ้นฝั่งเท่านั้นเองจระเข้ทั้งหลายรู้สึกว่าโอ้โหเจ้ากระต่ายน้อยนี่บังอาจมาหลอกพวกเราใช่ไหมจึงตรูกันขึ้นไปบนฝั่งช่วยกันงับกระต่ายเอาไว้แล้วก็ถอนขนกระต่ายทิ้งหมดเลย
และจะมีใครมาช่วยกระต่ายไหมครับ
มีเทวดาตนหนึ่งเหาะผ่านมาเห็น เทวดานึกนี่มันกระต่ายเจ้าเล่ห์ต้องให้บทเรียนเทวดาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเจ้าอยากจะได้ขนของเจ้าคืนนะแช่น้ำสักพักเดี๋ยวขนก็จะงอกเองกระต่ายเชื่อเพราะอยากได้ขนก็กระโดดลงน้ำตูมกระโดดลงไปน้ำเค็มของทะเลก็กัดตัวมันปวดแสบปวดร้อนหนักกว่าเก่าเป็นร้อยเท่ากระโดดขึ้นมาบนฝั่งร้องห่มร้องไห้กระจองงอแงปวดแสบปวดร้อน นี่เห็นไหมให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเรียกว่ากรรมสนองกรรมหัดทำแต่กรรมดีเอาไว้เวลากรรมดีสนองเราจะได้มีแต่ความสุขนะ
ครับพระอาจารย์ผมจะทำแต่กรรมดีครับงั้นวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ
เจริญพร